คณิตศาสตร์ O-NET ม.6 ปี 65 นะครับ ข้อที่ 21 อันนี้จะเป็นตอนที่ 2 แล้วนะครับ ก็จะไม่มี choice นะครับ มันจะเป็นข้อละ 5 คะแนนเนาะ 5 ข้อก็ 25 คะแนน แล้วมันไม่ยากด้วยนะครับ อันนี้อยากให้ทำได้ ข้อ 21 เป็นเรื่องของเลขยกกำลังนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เขาบอกว่ารูปอย่างง่ายของ 8 ส่วน 125 ยกกำลังลบเศษ2ส่วน3เนี่ยนะครับ ลบด้วย square root 2ส่วนด้วย root 32 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ไอ้เจ้าตัวเลขข้างหลังนี่ครูก๊อบใส่ไปเองนะ อันนี้คือคำตอบนะครับ ถ้าใครอยากจะลองทำดูก่อนก็หยุดวิดีโอแล้วก็ทำเองก่อนได้เลยนะครับ อ่ะ มาดูวิธีทำข้อนี้กันนะครับ ข้อนี้ง่ายเนาะ จากโจทย์นะครับครูก๊อบลอกลงมาก่อนว่า 8 ส่วน 125 นะครับ แล้วก็ยกกำลังลบเศษ2ส่วน 3 อันนี้ก็ 2 ส่วน 32 มา เราค่อยๆทำทีละนิดนะครับ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวขออธิบายคุณสมบัติของเลขยกกำลังให้ฟังไปด้วยดีไหม นะครับ เรามีสูตรของเลขยกกำลังนะครับ หรือสมบัติของเลขยกกำลังเนี่ยที่ มีอยู่ข้อหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าถ้า a เนี่ยมันยกกำลังลบ n นะครับ แล้วเรากลับเศษส่วนเนี่ยสามารถเอาลงมาเป็น a ยกกำลัง n นะฮะ อันนี้ก็คือ คุณสมบัติในการกลับเศษส่วนแล้วเลขยกกำลังเปลี่ยนจากลบเป็นบวกครับน้องๆดังนั้นถ้าสมมุติว่าเราอ่ะมี8ส่วน125เนี่ยนะครับ แล้วมันยกกำลังติดลบ ลบอะไรไม่รู้นะสมมุติลบ1อ่ะสมมุติลบ1นะครับ เราก็สามารถที่จะเขียนเทียบฟอร์มกันออกมา ก็คือกลับเศษส่วนเป็นอย่างนี้ได้ถูกไหม ถูกไหมกลับเศษส่วนก็คือมองเจ้า8ส่วน125นี่เป็น a แล้วมันก็สามารถจะกลับเศษส่วนได้ แล้วก็ใช้ความรู้เรื่องเศษส่วนที่ซ้อนกันเนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนจาก8ส่วน125เนี่ยกลับเศษเป็นส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณมันก็จะเป็น125ส่วน8ได้นั่นเอง นะฮะ อันนี้ก็คือคุณสมบัติของเลขยกกำลังที่เราเอามาใช้ในข้อนี้ได้นะครับ ดังนั้นถ้าเรากลับมาดูโจทย์นี้นะ ดูโจทย์นี้นะ8ส่วน125มันมีลบอยู่ เห็นไหมครับ เรายังไม่ยุ่งกับ2ส่วน3นะ เอาแค่ตัวลบเนี่ย ถ้าครูก๊อบเขียนกลับเป็น125ส่วน8นะฮะ ที่ถูกแล้วเครื่องหมายลบมันต้องหายไปถูกไหม ลบ1ก็จะกลายเป็นบวก1นี่ไง ลบ1ก็จะกลายมาอยู่ข้างล่างแล้วก็กลับขึ้นมา อันนี้คือ เลขชี้กำลังเป็นบวกแล้วเห็นไหม สรุปก็คือถ้าเรามี8ส่วน125เนี่ยยกกำลังลบ1แล้วเราเขียนกลับเศษส่วนเนี่ยเลขชี้กำลังมันจะเปลี่ยนจากลบเป็นบวกได้อันนี้ต้องอธิบายให้ฟังเพราะว่ามีน้องๆที่อยู่สายศิลป์หลายคนเนี่ยอาจจะไม่ถนัดเกี่ยวกับการแก้เลขยกกำลังพวกนี้นะครับก็อธิบายให้ละเอียดเลยเนาะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก้อนแรกเราก็จะได้แล้วว่าเป็น125ส่วน8แล้วก็เลขชี้กำลังเนี่ยจะไม่มีเครื่องหมายลบแต่2ส่วน3ไม่เกี่ยวนะ2ส่วน3มันคือตัว n นะในสูตรเนี่ยมันคือตัว n มันก็อยู่ของมันเหมือนเดิมเห็นไหม นะครับ ตอนนี้ตัวหลังนะฮะตัวหลังเราก็เอา2ตัดกับ32นะฮะก็จะเหลือเศษ1ส่วน16ข้อนี้มันไม่ยากหรอกนะค่อยๆทำนะครับ ต่อมาถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย125เนี่ยมันคือ5ยกกำลัง3นะฮะ8มันก็คือ2แล้วยกกำลัง3เหมือนกันดังนั้นเราเขียนรวบเป็นแบบนี้ได้ใช่ไหมกำลัง3ทั้งคู่แต่ ชั้นนอกเนี่ยมันมี2ส่วน3ยกกำลังรออยู่ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ยกกำลังขึ้นมาใหม่เนี่ยดันออกมาแล้วต้องไปคูณกับเลขชี้กำลังข้างนอกนะครับเมื่อขึ้นมาซ้อนกันเนี่ยกำลังซ้อนกันต้องคูณกัน นะฮะ แล้ว1ส่วน16ถ้าถอด square root มันก็จะได้1ส่วน4ทันไหมค่อยๆคิดไปเนาะ3คูณกับเศษ2ส่วน3ก็ตัดไปก็จะเหลือเศษ5ส่วน2ยกกำลัง2ลบกับเศษ1ส่วน4นะฮะ แล้ว5ยกกำลัง2ก็จะเป็น25ส่วน4ลบกับเศษ1ส่วน4 ทันไหม เลขเหมือนกันนะส่วนเหมือนกันนะเอาเศษลบกันก็คืออะไรฮะ25ลบ1ก็จะเหลือ24ส่วน4นะอันนี้เอาลบเฉพาะเศษนะลืมเปล่า บวกลบเศษส่วนน่ะทำส่วนให้เท่ากันก็จริงแต่บวกหรือลบเฉพาะเศษนะครับ อ่ะ24ส่วน4ก็จะได้6นะครับตัดกันพอดีเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ6นะได้อย่างนี้นะ ทันไหม ไม่ยากนะครับแต่ครูก๊อบอธิบายละเอียดก็เลยฟังดูยาวนิดนึงนะ โอเคนะครับนี่ก็คือข้อ21นะครับคำตอบคือ6ส่วนใครอาจจะคิดวิธีอื่นนะที่มันซิกแซกไปทางอื่นแต่สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องกลับมาได้เลขคำตอบเป็น6เหมือนกันนะครับก็ต้องได้คำตอบเดียวกัน โอเคนะฮะก็ไม่มีอะไรยากนะครับข้อนี้ เอาจริงๆใช้ความรู้ประมาณม.2 นะ ใช้ความรู้ประมาณม.2 แต่ถ้าใครไม่มั่นใจก็กลับไปอ่านหนังสือเรื่องเลขยกกำลังของม.ปลายมันจะมีสมบัติเรื่องกลนเนี่ยชัดเจนนะครับต่างกันอย่างนี้ม.ต้นเนี่ยจะไม่ค่อยเน้นตัวกลนเท่าไหร่แต่ม.ปลายนี่จะมีเรื่องสมบัติของกลนชัดเจน โอเคครับ สงสัยตรงไหนคอมเมนต์ถามมาข้างใต้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวครูก๊อบเข้ามาตอบ โอเค ก็ลองไปซ้อมทำดู ข้อนี้ก็คงประมาณนี้แหละครับ จบแล้ว สวัสดีครับ